สังคมและวัฒนธรรมอาเซียน เนการาบรูไนดารุสซาลาม ความเชื่อและประเพณี ความเชื่อและศาสนา ประเทศบรูไนคนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์มาเลย์ ซึ่งส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม นิกายซุนนี แม้ว่าจะมีกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมาเลย์ คือชาวมูรุสและชาวดูซุน ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับการนับถือผี แต่ต่อมาคนกลุ่มนี้ก็ได้เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลาม และในบางแห่งหันไปนับถือศาสนาคริสต์ ขณะที่ชาวจีนในบรูไนบางส่วนที่เคยนับถือศาสนาพุทธ เต๋าขงจื๊อ และศาสนาคริสต์ก็ได้หันไปนับถือศาสนาอิสลามด้วย แต่ถึงกระนั้นในประเทศบรูไนก็ยังคงมีผู้นับถือศาสนาอื่นๆ ได้แก่ ศาสนาพุทธ คริสต์ ฮินดู ซิกข์ และยังมีผู้ไม่นับถือศาสนาใดๆด้วย เทศกาล ประเพณี และวิถีการดำเนินชีวิต งานเทศกาลและประเพณี งานเทศกาลและประเพณีที่สำคัญของบรูไนส่วนใหญ่จะเกี่ยวเนื่องกับศาสนาอิสลาม เนื่องจากเทศกาลและประเพณีที่สำคัญคือเดือนถือศีลอด หรือเดือนรอมฎอน วันชาติบรูไน ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันชาติของประเทศบรูไน โดยเป็นวันสิ้นสุดการปกครองของอังกฤษ ชาวบรูไนจะร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองอย่างสนุกสนาน นอกจากงานรื่นเริงแล้วยังมีการสวดภาวนาและประกอบพิธีกรรมภายในมัสยิดทั่วไปด้วย วันเฉลิมพระชนมพรรษาสุลต่านแห่งบรูไน ในวันเฉลิมชนมพรรษา ประชาชนจะไปรวมตัวกันที่สนามทาแมนฮาจิเซอร์ มูดาโอมาไซฟุดดิน สำหรับการเฉลิมฉลองนั้นจะเริ่มด้วยการแถลงของสุลต่าน และหลังจากนั้นจะมีการเฉลิมฉลองต่อเนื่องเป็นเวลาสองสัปดาห์ ประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต เช่น ประเพณีการแต่งงาน เป็นประเพณีที่มีการสืบปฏิบัติต่อมาทั้งในอดีต ก็ยังมีความสำคัญอยู่ วิถีการดำเนินชีวิตที่น่าสนใจของบรูไนอีกหนึ่งสิ่งคือ อาหาร มีการรับประทานแกงกะหรี่ ผักผลไม้ และสัตว์น้ำประเภทที่มีเปลือก พวกกุ้งหอยต่างๆ ปลา เนื้อควาย ไก่ และเนื้อวัว ที่มักรับประทานกันในช่วงเทศกาลสำคัญๆ สำหรับเครื่องดื่มที่นิยมของผู้คนในท้องถิ่น คือเครื่องดื่มที่ทำจากมะพร้าว ส่วนกาแฟก็เป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน แต่สำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นเป็นสิ่งต้องห้ามในสังคมมุสลิม มรดกทางวัฒนธรรม มรดกวัฒนธรรมด้านสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาเป็นสำคัญซึ่งถือเป็นเส้นประดับขอบฟ้าของประเทศบรูไน คือมัสยิด มีอยู่สองแห่งด้วยกัน คือมัสยิดโอมาอารีไซฟุดดิน และมัสยิดจาเมอัสซานันโบเกีย นอกจากนี้แล้วในประเทศบรูไนยังมีสถาปัตยกรรมในพื้นถิ่นที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำบรูไน คือบ้านเรือนริมน้ำในเขตกัมปงไอเยอ มรดกวัฒนธรรมเกี่ยวกับสิ่งทอ ผ้าทอเป็นงานหัตถกรรมที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวบรูไนเป็นอย่างมาก เป็นงานหัตถกรรมที่มีการส่งต่อภูมิปัญญาจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง ผ้าทอได้ถูกนำไปใช้ในงานประเพณีพิธีกรรมต่างๆ และในวิถีการดำเนินชีวิตประจำวัน ทั้งในหมู่ราชวงศ์ ขุนนางข้าราชการ รวมถึงประชาชนทั่วไปด้วย ความโดดเด่นของผ้าทอนอกจากจะอยู่ที่ลวดลายแล้ว ยังอยู่ที่การเลือกใช้ด้ายสีเงินและสีทอง ทำให้ผ้าทอมีความสง่างาม ทั้งยังสื่อความหมายในแง่ของความเป็นมงคลอีกด้วย มรดกวัฒนธรรมทางด้านศิลปะการแสดง ศิลปะการแสดงของชาวบรูไนที่มีความโดดเด่น คือ อาลุนยูวาดินดัง เป็นการแสดงร้องรำทำเพลงในพิธีแต่งงาน นอกจากนี้แล้วยังมีการเต้นรำพื้นบ้านที่เรียกว่า บีนาริ เป็นการแสดงในงานสำคัญต่างๆ ศิลปะการแสดงของชาวเกอดายัน ก็มีการแสดงร้องรำทำเพลงที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินวิถีชีวิตในสังคมเกษตรกรรม เรียกว่า อดุกอดุก นอกจากนี้ยังมีการร้องรำทำเพลงของชาวมุสลิมที่เป็นชาวประมงที่เรียกว่า อะไดอะได